ฝนรีบไปโรงเรียนได้แล้ววันนี้ห้ามกลับบ้านเกินสี่โมงเย็นแล้วก็ต้องกลับมากินข้าวตอนห้าโมงแล้วก็ต้องมาอ่านหนังสือตอนหกโมงเย็นด้วย
ไม่ได้วันนี้วันเกิดเพื่อนหนูจะไปบ้านเพื่อนก่อน
ยังไงพี่ก็ไม่ให้ไป
แต่หนูจะไปไม่ต้องมายุ่ง
ตีห้าตื่นนอนอาบน้ำหกโมงอ่านหนังสือเจ็ดโมงกินข้าวเก้าโมงอ่านหนังสือ ฝนจะไปไหน
หนูจะไปเที่ยวกับเพื่อนเลิกยุ่งกับหนูสักทีได้ไหม
พี่บอกแล้วไงว่าไม่ให้ไปทำไมถึงดื้อแบบนี้
แต่หนูจะไป เก้าโมงอ่านหนังสือเก้าโมงอ่านหนังสือเก้าโมงอ่านหนังสือ
นาฬิกาเนี้ยใช้ได้จริงๆด้วย โอ๊ย
พี่ก๊อฟสิจดหมายรายงานตัวหนูทิ้งทำไมอ่ะ
จะไปเรียนไกลบ้านทำไมพี่ไม่ให้เธอไป
แต่หนู หกโมงเย็นอาบน้ำหกโมงเย็นอาบน้ำ พี่ก๊อฟหนูสัมภาษณ์งานผ่านแล้วนะเริ่มงานเดือนหน้าที่เชียงใหม่เงินเดือนตั้งหกหมื่นแน่
พี่ไม่ให้ไป
เที่ยงต้องกินข้าวเที่ยงต้องกินข้าว
นี่สิถึงจะเป็นเด็กดีของพี่ นี่ไม่ว่าแกจะเป็นใครเนี่ยอยู่ห่างกับน้องฉันเอาไว้แกมันไม่คู่ควรไอ้พวกผู้ชายหล่อพวกนั้นมันไม่ได้ดีเท่าพี่หรอกอยู่กับพี่เนี่ยดีที่สุดแล้ว โอ๊ย เออฝนช่วยพี่ด้วย
พี่ก๊อฟ บ่ายโมงต้องไปนอน บ่ายโมงต้องไปนอน